อะไรเหรอ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวต้มตัดนะแม่มอนเด้อซื้อข้าวต้มตัดมากินเด้อ
เฮิงเลยบ่ได้พ้อหน้ากันพี่น้องสิเว้าพื้น
เอาเออพื้นก็
เว้า <laughs> เว้าพื้นเว้าแผนก่อนเด้อพี่น้องเด้อถามสุกดิบเพิ่นก่อนเด้อดงอันเฮิงได้เนาะบ่ได้พ้อกันนี่เนาะ
เออเว้า เออเฮิงมาได้กันบ่ได้มา
อืม แม่นเลย
บ้านนี้อีลานี้แล้ว
ผู้ยินข่าวดี
ก็บ่มีหมู่แล้วบาดนี้
สบายดี
ไปใส่นางหลานะ
ไปเอาผัวคือเก่าเลย
แล้วผัวก็คือเก่า
อาโกยอันนี้แล้วเรื่องผัวเมียน่ะบ่อยากเว้า
เออ สิเฮ็ดแนวใดซั่นคือเก่า
<laughs> เนาะอ้นไผคือกันเฮาบ่ติเด้ออันนี้เด้อเฮาบ่ติเขาบ่ติเพราะว่าเฮาก็เคยเป็นเรื่องของเรื่องอะเนาะ
เออบ่ทีดอก เป็นก็เป็นบ่ได้ว่าดอกคะแนนว่าเอ้ยแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้นะคอยนะ
เออ เฮาซ่อมมันก็อ้น
ไปบ่ม่มก้มบ่บิดได้ยังหักยังแพงกันคือเก่าแม่เอ้ยจะว่าได้ใดเด้ออย่าว่านั่นนะนี่ให้ลูกเด้อ
อืม บอกเนาะ บอก เออ
เออลูกก็ผิดไปแล้วเฮ็ดได้ไปวิทย์แล้วก็ว่าชีวิตนี่แหละมันหักบ่วิด
มันบ่มุมบ่วิดแล้วก็ย่าฮะ
ม่มบ่วิดแล้วก็สิคืนเอากันคือเก่าได้แม่เอ้ยพร้อมกันมาเว้าทั้งผัวทั้งเมียนะ
มาแล้วบ่สาเรือมา
ไผพะสิให้
บ่มีไผหายดอกเรื่องคนเนาะความมักความหัก
แม่นั้นมันให้ลูกบ่ลงดอกแม่นะ เออ
เฮาเบิ่งข่าวเห็นบ่อันเบิ่งข่าวเบิ่งอยู่บ่อ้น
เฮ็ดได้ใดซะ
ข้าวอีหยัง
อันนั้นข่าวอันแม่อันลูกหันให้ผัวนั่นแพงผัวหลายคนแม่ ลูกสาวเดียว แม่เลยมอบมูลมรดกให้หมดข่าวอันนั้น
อืม อืม
อันนั้นเขาซอยเหลือเรา
อืม
ให้ผัวน่ะซ่อมแม่ก็จนคุ้มตาเน่า
โอ้เนาะ
ออกข่าวหัน
มาพี่น้องมากินน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องบ่จักเว้าบ่จักจะกินเด้อพี่น้อง
อีหยัง
ซ่อมให้ผัวซ่อมแม่ก็จนคุ้มตาเน่า
ข้าวต้มตัด
เอาคือเห็นนั่น
มาแล้วเขามากราบขอโทษแม่บัดนี้
ปลาจะ
ได้เบิ่งข่าวได้เบิ่งก็ข่าวนะ
แพงผัวนะช่างแม่
อมรินทร์ทีวีนะ
ชอบเป็นยังเลยแม่นะ
ส่ง บ่จักบ่ให้เจ้ากินเจ้าย่ำ
พิษมาหาหัน
อันน่ะของกินของอยากเชื่องไว้หมดอ้นบ่ให้แม่กิน
โหดเลยเนาะ
เบิ่งข่าวดอกอันนี้เบิ่งอยู่ในข่าวเขียวหมดตาเรา
ตายละ เฮ็ดกระบาป
บัดเลยก็แม่เฮาขอโทษกราบเราบัดนี้ให้ สังคมด่าเพิ่นว่าสั่นบัดนี้
ขอโทษแล้วมันมีหยังเกิดขึ้นขอโทษแล้วมันหายไปละ
นางอะนะฮะ เป็นพนักงานได้น่ะ นางอะนะฮะ
ขอโทษมันก็บ่หาย
เบิ่งแล้วก็ข่าวนะพวกเจ้าก็เบิ่งนะกว่า เบากันจอมพลังเราไปช่วยแม่เราบัดนี้นะเราบ่มีหม่องอยู่ไปเช่าห้องให้เราอยู่
อืม
ไล่แม่ออกจากเฮือนนะ
มีแต่ให้อีแม่เบิ่งอันนะ มึงก็เจ้าหาคู่นะ
เออ <laughs> แอปฮะ
บ่อันซ่องอันเขาอันเบาโอลี
เอออันนั้นก็
อ้าวนางได้ทองปลอมมาเด้
เอ้ามีบ่
เอาบ่าวไทยเอาทองปลอมมาสู่
มาสู่ชาวลาว
เออข่อยบ่ได้เบิ่งเด้อข่อยบ่ได้เบิ่งเด้ออันไหนเด้อข่อยบ่ได้เบิ่งเด้อ
สู่ชาวลาว
ป้าอย่าเชื่อหลายได้เนาะคนเฮาเนาะ
มาแม่น่ะ
อ๋อ กินแล้วกิน
เอามันสิเอาตรงไหนเอิ่นกิน
กินสองสามคำก็กิน
กินหมดมือ
นี่มากินนี่ข้าวต้มตัด
มามามาลองซิมันแซ่บบ่
จะแซ่บแล้วว่าข้าวต้มตัด
กินเนี่ยกินมกเขียดไปละกินกะ
ก็มดมันแซ่บขนมตัดอะไร
เอาเขียดมาซื่อๆบ่เขียดนะ
มกไปครับมก
ชื่อ
หรือว่าไปหาเขียด
เขามาขายให้คอย
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
คอยถือมามกอยู่พี่
ไปหลักกินเนี่ย
มกใส่ไข่มดแดง
สวัสดีพี่น้อง
หลักคัน
ใส่หอมหัว
หลักมกเขียดเรากินก่อนเรามกไว้
กินแล้วแหละเอาเมื่อให้เขา
อืม คนหยังได้เนาะพ่อใหญ่น่ะเนาะลึกตะหลัง
อันนึงเอาเมื่อผลอันนึง
เจ้ามันจะฮ้อนแฮงเนาะซำเดือนห้าเนาะ
มื้อนี้แห้งฮ้อนมื้ออื่นแห้งสิฮ้อนกว่านี้เขาเอาหา
เออซำเดือนห้าบ่ เป็นอันนั้นบ่
จังมันก็เด็กกระดอเองว่ะ
นะคนละมุดมัดเขาเห็นเสือขนยาวเนาะเขาอย่าไปจูดไผ่ถิ่มบดนะ
อืม เขาอยากไปจูดข่อยคือกันข่อย <laughs> ออกแดดประทามหามันเลยอ้นมันแหบ
แม่หมอนนั่นนุ่งออกนอกไปเมื่อกี้เด้อพี่น้องก็เลยใส่แขนยาว
มันแหบเนาะ มันแหบ
ถอดออกซะ
ก็เลยไปอยากถอดนะ
เขาออกว่าเออ
มันฮ้อนแม่ถอดออก
ฮ้อนมันน้อย
โพดแหละ
อบผิวหยัง
น่าจะเป็นยังจะคือให้ลูก
โอ้ยมันเล่นมันสึกหายมัน
เอาให้มันไหม
ทางในก็เหลืองทางนอกก็เหลือง
เออมันสกปรกอืม
มันเป็นสีเหลือง
มันหมักเท่าได้อัน นะฮะลากเสียงดังๆ
บ่ไปนะบ่
อืม เออเหลือใจปะทุ
ในก็เหลืองสีนอกก็เหลือง
นั่น
อ่า
น้ำอ้อยนี่ก็ขายดีดีเด้อพี่น้องเอ้ยโทษ
พอไม่แต่ หมอนี่ได้นี่นะข่อยกินน่ะนะ
กินบ่
เป็นยังไง
กินกาแฟได้อเมซอนได้
น้ำอ้อย
น้ำเมซอน
อืม
โอ้แพงเลย
ที่หมวก
แพงขึ้นราคาเลยนะบอกเขากินแต่มันกินแล้วหั่นอันนั้นก็มันเหนียวคอมันหวานเกินนะมันเหนียว
เพิ่นเคยกินเด้ เพิ่นเคยกิน
มันเลยก็จนเป็นอ่ะ
จะไปใส่มาเถอะ
หืม
ไปใส่มาเถอะ
เอาไปใส่หนีมา
อ๋อ <laughs> แค่นี้มา
เดี๋ยวสิเว้าเรื่องหนี้ให้ฟังเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
เอาอีกแล้วข่าวขายคออีกแถวนี่
<laughs> โอ้โหบ่ได้ขอให้ดอกพี่น้องเว้าเรื่องหนี้ให้ฟังซื่อๆเนาะ
เอาคุยว่าหลัด คุยว่าหลัด
อย่าเว้าหลัดแม่นางอันนี้ฮู้ทัน
เอาหลัดเลยเนาะ
<laughs> คือเก่งแท้บัดนี้
เขาขายคอเลยเจ้านี่โอ
แนวนั้น้บ่
ยเอาโอนโอนโอนพี่น้องโอนโอน
ตายตายโอนโอนรีบด่วนเลยนะ
เขาขายเลยเจ้านี่
เข้าคายแล้วข่อยนี่มันบอก
โอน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 
ว่า โอนหนี้ให้เขา2 ล้านปลายของข่อยกับอ้น อ้นน้อยสองคนน่ะ
อืม
หารกันหั่นเด้
อืม
2 ล้านปลาย
อืม
เดือนหน้าก็ลดลงลดลงลดลง
อืม
บ่หลายดอก เดือนที่สองเลยเดือนที่สาม
เขาขายแล้วเจ้าบ่ซื้อก็มาเว้าหนีให้ฟัง
อืม
เอาเลยนะมีผัวยืมเลยละเบิ่นพี่จ้ะ
เนาะ
คนเฮา มันดีแต่มันมีการหมุนเวียน
เอามีเครดิต
มีเครดิต
อ้นเขามีเครดิตมันว่า
มีหมองให้ยืมนั่น
เขาสิเว้าเขาแหล้วเนาะ ว่า
มันสะดวกสบายหลายดีเลยพี่น้อง
เอาอีหลีได้คันอยากยืมเงินคนก็อยากยากได้บ่แม่นเว้าแต่คันว่า
อยู่ลาวนี่ก็ได้
อันนั้นคนเขาอันนั้นบ่ได้เฮ็ดหาเงินหาคำเขาบ่ได้ให้ได้อ้น
คันเฮามีดินมีเฮือนเป็นของตัวเองน่ะ
ให้สิให้โพโตบ่เออ
อยากยืมเงินง่ายๆเนาะ
แม่น แม่นมันก็เอิ้นบอนเว้า
อีหลีเด้คันเจ้าบ่มีหยังนี่
มีดินมีเฮือนนี่ คาดว่า
ยาก
มีแต่โตนั่น
มายืมแหน่บ่มีสังนี่เขาบ่ได้ให้ยืมเลย10,000 กีบก็ทั้งยาก
มีแต่โตหล่อนจ้อนน่ะแล้วแหละเขาบ่ให้เจ้ายืมอะนะ
1,000 บาทก็ทั้งยากนะเขาสิให้ยืม
อันนี้เขามาเบิ่งดินเจ้าเฮือนเจ้าเขาตีราคา
อืม เออเขาตีราคาให้เขาหวยมัน
มูลละเท่านั้นเท่านี้
เขาหวังเอาแล้ว <laughs> เขาหวังฮุบสมบัติ
อืม เออ
ขันมาเบิ่งกะ
เออ
ที่อันนั้นก็แม่นบ่ที่จะบ่หั่นน่ะ
อืม
เออโอ้คือกว้างในห้องเจ้ากันว่า
เออ งามเนาะ เดี๋ยวราคาดี
สมมุติใส่
เฮือนก็อันนี้ก็ห้องแอร์นะก็ห้องแอร์พะดาเนาะอ้น
หนี้เพิ่นเบิดเลยนะ ใส่แล้วไปครึ่งหนึ่งละเอาอีกบ่
อืมอีหลีใด
เอาอีกเอาอีกเนาะเอาอีกบ่เอื้อย ได้แห้งอยากให้เอาอีก
เฮาเป็นลูกค้า VIP เขาใด
อืม
เอาไฟแนนซ์เดี๋ยวขอไปจ่ายหนี
อืม
เอาอีกไหมเอ้ยเอาไหมเอาต่อได้เลยได้นี่วะ
อืม
บ่
มันสิหมดแห้งล่อให้เอาอีกบ่เนาะ
เขาอยาก เขาให้เอาต่อเลยนะบ่ให้นั่นนะติดให้เอาต่อเลยนะหนึ่ง
ให้มัน อืม อืม
เฮ้ยมันสิหมดแล้วเนี่ยยังเอาอีกเลยนะ
ได้คืออันนั้นก็คือหมดเอ้ยเจ้ากันเนาะคราวเดียวนึงไปปลดเนี่ย
มาค่ะ โอ้ยข่อยบ่ข่อยใน
เบิดแล้วก่อน
เราบ่ได้อุดสมนะบ่ได้
สำนั่นนะ
เอาหาเงินพอได้ใช้ได้จ่ายไป
อืม
บ่แม่นว่าสิหั่งสิมีดอกพี่น้องเอ้ยก็มีอยู่หนี้สินคนเฮาเนาะ
ม
บ่ว่าดอกี
คนทำมันก็มี
คนทุกคนขนาดคนรวยเขาแฮงหนี้หลายกว่าเฮา เขายืมมาค้าขายนะบ่แม่นเอ
ไอ้พวกขี่รถหรูๆนั่นแกนี่ธนาคารทั้งนั้น
อ เออ นี่ เขามีที่หลายเขามีเฮือนมีซานมีหนี้อัน มีที่แล้วก็มีห้านขายเครื่องมีธุรกิจให้เขาให้ยืมมีธุรกิจ
รถก็ดาวผู้มือนี่ คันเขาบ่ให้คนดาวบ่ให้คนยืมเขาสิได้เงินเขาก็ต้องเอามูล
เนาะอ้นเนาะ
มันก็เก่าเลยรถเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
เผื่อเขาสิได้เงินก้อนไปซื้อเนาะ
เออ เออมันก็เก่าแล้วเพื่อสิได้เงินกู
แม่นแหละ
ไปเอาเงินมาใช้มาซื้อ
คนเฮาบ่มีว่าสิเงินสดไปซื้อ
ออกมาใหม่อีกบัดนี้เนาะเอาอยากได้คันใหม่อีกบัดนี้
มี มันหักน้อยซุมเงินสดนั่น
มันหน่อยส่วนหลาย
มีอยู
ซุมื้อ่นี้เนาะ
นั่น
น้อยมีอยู่หักมันน้อยแฮง
ส่วนมากก็ดาวหั่นแหละ
ส่วนมากก็ให้ไฟแนนซ์ซื้อให้ก่อน
บ่สมเจ้าบ่อยากบ่เนี่ยหึ
ก็กินอยู่มันอิ่มข้าวมานะ
อิ่มได้แม่อันนี้มันเป็นเข่าได้แม่เอ้ย
เออ มันเป็นข้าวได้เอ้ย
กินข้าวกับหยังสมเจ้ากินข้าวกับหยัง
เอาฮะ กินข้าวกับอัน
แม่จะเป็นเบาหวานบ่แม่
ไข่ต้ม บ่กินหยัง
บ่ขวดบ่เห็นน่ะ ให้ผัวตัวขวดบ่เห็นน่ะ
บ่ค่อยเห็นในเรานะ เราบ่ค่อยมีนะ
ขวดบ่เห็นมีแต่เห็นความดันเนาะ
ความดันน่ะมี
ความดันมีเบาหวานบ่มี
เฮาผัดความดันหลุดเฮาผัด
เป็นความดัน เบาหวานบ่มี
ความดันเฮาบ่ได้ขึ้นนะเฮาผัดหลุดออกมา
พอกินหมกเขียดกับเขานะฮะกะยา
มันก็อิ่มแล้วนะอ้น บ่ไหวดอก
ถ่ายคลิปบ่
บ่ท้องมาจะมากิน
ถ่ายคลิปกินยังก็ถ่ายคลิปบ่เลย
ตายแล้วจะเห็นจังได
ไปกินคอยหลักหมกเขียด
ไปสิไปกินล่ะด้า
อาชีพเฮา
อาชีพเฮาแน่เนี่ย
เออแนวนี้
ซื้อยังมาก็กินก็ได้
แล้วแต่กูสิเบิ่งบ่เบิ่งเนาะ
เพิ่นจะเบิ่งก็เบิ่งให้เฮาก็เบิ่งเพิ่นบ่เบิ่งก็แล้วแต่
อืม อืม
เอาแต่บุญวาสนา
อืม
เพิ่นมักเฮาเพิ่นก็เบิ่งเฮา
แม่นความเจ้า
เพิ่นบ่มักเฮาเพิ่นก็เบิ่งเฮาคือเก่า
อืม
นะ
จะบอกในไหน
ผู้บ่มักก็เบิ่งได้
ผู้มักก็เบิ่ง
คอยจับ
ผู้มักก็เบิ่ง ผู้บ่มักก็เบิ่ง
กูบ่มักก็เบิ่งเขาเบิ่งแล้วเขามาด่าเจ้า
ก็สาธุ
อืม
ด่าก็สาธุให้พรนะบ่แม่นคำด่าถือว่าคำ
คำอวยพร
กู
อวยพร
คำชม
บ่ได้เข้ามาดูมึงนะกูเข้ามา
ด่ามึง
กูมากดไลค์ดิ้งมึงดิ้งไลค์มึง
ดิ่งไล่
นั่นแหละครับว่าเป็นคำให้พรเฮา
แม่นๆ
และให้ถูกตัวเอง
อืมเฮาก็บ่รับไว้เนาะหมู่ด่าเฮาก็บ่สน
คลิปหน้าอีกศูนย์อีกแล้วแม่คลิปหน้ากูเข้าไหม
คนที่ด่านั่นคนที่ด่าเฮาน่ะเขาให้ทุกตัว
คนชูนเพิ่นได้แต่พิมพ์
เออ
เองเขาให้ความสุขเฮา
เฮาผัดได้เว้าบัดนี้เฮาผัดเนาะ ทั้งเว้าทั้งโอ้ย อันใช้สายตาอารมณ์อีกบัดนี้
อย่าสิไปให้เพิ่นเด้อเพิ่นด่าน่ะอย่าไปให้เขาสิบอกให้
บ่ได้ให้นะ บ่ฟังแล้วก็แล้วนะเฮาบ่เข้าไปฟังเขาแล้วอย่านะ
มีแต่เฮานี่อีต้นเพิ่นนั่นแหละเป็นหยังจังให้ถูกตัวเองแท้แต่ละมื้อหั่นนะ
อืม เอาเรื่องคนอื่นเอามาเครียดนะเนาะ
เอาเรื่อง
บ่มีความสุขอยู่ในชีวิตเด้อพวกเจ้าเด้อ
เอาเรื่องคนอื่นมาเขียน
คอยแต่ว่าโอ้ยกูขี้เดียดอีนี่เด้อีนั่นเพิ่นเนาะมันสิเว้าแล้วมันหนักใจเจ้าของได้บัดนี้
เฮานี่เป็นผู้อีต้นเพิ่นให้ถูกตัวเองให้ความสุขผู้อื่น
อืม เฮาผัดมีความสุขเซ้ยหมู่ซังเฮาผัดว่าเด้อ
แม่นแหละคือเฮานี่บ่ได้เว้าให้ไผ เพิ่นด่าเฮาเพิ่นให้ความทุกข์เพิ่นเองเฮาแล้วมีความสุข มันเป็นแบบนั้น
วันวันละเอียจ้องอยู่เนาะว่าสิมันสิเฮ็ดหยังมันสิเฮ็ดหยังหั้นนะนั่นแหละคนมีความทุกข์นะคนบ่ปล่อยวาง
นั่นแหละเออคนบ่ปล่อยวางคน
บ่ปล่อยวางไปจ่อจับผิดแต่หมู่อยู่โอ๊ยบ่ได้แบบนั้น
ให้ความทุกข์กับตัวเอง มันเป็นอย่างนั้นแหละ
ไปหานั่งชิวๆกินกาแฟมันแฮงแซ่บกว่าบ่เนาะเออ
อย่างนั้นนะบ่
แนวนั้นได้
สิไปสนไอ้สังเรื่องคนอื่น สนตัวเองโอ้ยอยากหยังมันไปใส่เฮยชวนกันไปไปกินไปไปเขาหามไหนเฮยไป
เออ
อันนั้นน่ะเอาความสุขให้ตัวเองคนเฮานะแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแหละ เอ้ยหมอนเฮาโฮมเงินเฮ็ดอันนี้เนาะเฮ็ดนี่เนาะเฮ็ดพร้อมกันนี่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 
เนาะ
ยิบขึ้นนั่นนี่เขายิบนั่นนี่นี่
กันจะไปห้อยอยู่
เออเขานั้นเฮ็ดหลายกว่าเฮาอยู่ของเจ้าเฮ็ดเนาะ
ก็จะไปเฮ็ดก็จะไปห้อยอยู่ นายไปเฮ็ดอันนั้นร้ายไปได้เฮ็ดอันแบบอี จังซี่หั่นนะ
อันใดจีดๆนั่นน่ะ
อ้าวไฟฟ้าหั่นเด้รีด
เลเซอร์เลเซอร์
เลเซอร์บ่เกินยังอ่ะ
เลเซอร์นะอ้น
เขาอันนั้นแปะใส่ก็ฮีไปจัง
ข่อยบ่จักข่อยบ่จัก
เฮาก็บ่จักคือกันน่ะ
ซี่ ฮีเอาจะบ่เห็นบ่เขาก็เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์นี่
บัดแล้วกันหน้าก็เป็นผื่นเป็นผื่นแดงๆแดงๆมาแล้วแล้วมันก็หายเอีงบัดนี้
ฮ ขึ้นเขาฮีขึ้นแล้วนะ
แล้วก็ไสออกมาเขาเจ้าเว้านะ
คอยว่า มัน
มันสิเฮ็ดได้บ่
แบบอาทิตย์หนึ่งไปฮีเทื่อหนึ่งบ่นะคอยอยากไปเฮ็ดแบบนั้นเด้
อันนี้ ข้างอันมันอ้นก็ยังคือเก่าข่อยว่า
มันต้องบ่เจ็บมานะคันยิบนะมันสิเจ็บ
ข้อยอ้วน มันเป็นน้ำอ้วน
บ่ฉีดมันอันห้าเข็มบ่อันน่ะฉีดข้างอะนะ
อ้าวคลิปนี้กับแม่มอล่าเด้อพี่น้องเด้อเว้านัวหัว
สี่
สี่บ่
ม่วนกินไปเว้าไปลมไปเนาะพี่น้องคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวไปต้มหัวก็บ่ได้อาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะโอเคบาย
ข้างละสองเนาะ